สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนาที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด วันนี้ขออนุญาตนะครับ วันนี้มาช้าติดภารกิจนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ สิบสอง นะครับ ผลรางวัลออกไปที่ เก้าแปดเก้าสองแปดสี่ นะครับ ก็ออก แปดสี่ ตัวเดิมนะครับนะ ก็สูตรเรานะครับก็ มีบางสูตรนะครับที่จับคู่กันมาได้นะครับ วันที่ สิบสี่ รอบนี้ หก สูตรนะครับ หก สูตรชนกันที่สองหมดเลยนะครับ ว่าจะมาไหมนะครับ เนื่องจากรอบที่ผ่านมาเนี่ย ชนไปที่เจ็ดนะครับ ไม่มานะครับ ชนที่หก ก็ไม่มานะครับ แต่รอบนี้ ชนหกสูตรนะครับสำหรับเลขสอง ก็ฝากไว้นะครับ เลข ในกลุ่มก็เหมือนเดิมครับ สูตรนี้ก็ยังเดินดีนะฮะ อยู่ที่ว่าท่านจะจับชนกับสูตรไหนนะครับ สำหรับในสูตรนี้ มาดูในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้คือสูตรที่เรา นำมาให้ดูนะครับ เป็นสูตร มีทั้งสูตรใหม่ที่คิดขึ้นมาแล้วก็ สูตรเดิมนะครับที่โครงไว้นะครับ อาจจะเห็นว่า สูตรนี้นะครับเดินดี แต่ช่วงหลังมาผิดนะครับ วันที่สิบสี่ สิบสองนี่ผิดนะครับ หนึ่งกับศูนย์ไม่ผิดไม่มาเลยนะครับ นี่นะครับครั้งที่ผ่านมาที่แอดบอกว่าเด่นเก้านะครับ เด่นที่หกเจ็ดเก้าเนี่ย เด่นเก้านะครับ แต่เรา ไม่มีคู่จับในสูตรเรานะครับสำหรับสูตรเด่นเก้านี้นะครับ ออกมาตัวเดิมนะครับนะแปดสี่สี่แปดนะครับ ก็สูตรเยอะนะครับ แต่ที่เดิน แน่ๆยังไม่หลุดคือสูตรสี่ตัวเรานะครับนะ ศูนย์สี่หกเจ็ด รอบวันที่สิบสองที่ผ่านมามาแค่สี่ตัวเดียวนะครับ สำหรับ วันที่สิบสี่นี้นะครับ สูตรนี้ได้แปดกับสี่นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้ก็หลุดนะครับห้ากับหก สูตรนี้ยังเดินดีครับแปดกับหนึ่ง งวดที่ผ่านมาได้ ศูนย์กับเก้านะครับสูตรนี้สูตรร้อยมาลัยเรานะครับแปดกับเก้า งวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ได้หนึ่งกับแปด สูตรนี้นะครับสองกับสี่ สูตรนี้แปดกับศูนย์นะครับ แล้วก็สูตรสี่ตัวเรารอบนี้ได้สอง สี่ ห้า แปดนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ สาม สี่ เจ็ดนะครับรอบนี้สาม สี่ เจ็ด ก็มาชนที่สี่นะครับจะเอาตัวชนนะครับนะ ชนที่สี่ แต่รอบที่ผ่านมาชนแล้วไม่มานะครับสูตรนี้ ชนที่เจ็ดนะครับเจ็ดไม่มานะครับ หกก็ไม่มานะครับหก เจ็ดมาเก้านะครับ รอบนี้ สาม สี่ เจ็ด ก็ดูว่าตัวไหนจะมานะครับนะชน ตัวเดียวครับสี่ ตัวนี้ชนแปดนะครับนี่ชนสองชนสี่ชนแปดนะครับ แปดนะครับเห็นว่าแปดค่อนข้างเด่นนะครับนะรอบนี้ ถ้าเอาตัวชนนะครับ มาดูสูตร สูตรนี้นะครับไม่ค่อยได้นำเสนอครับ แต่ก็รอบนี้ จะมานำเสนอให้ให้ดูนะครับว่า สูตรนี้ มันก็เข้าดีนะครับ ตัวนี้สูตรตัวเดียวนะครับรอบที่ผ่านมาจริงแอดให้เด่นที่เก้านะครับแต่ไม่ได้นำลงไว้ เราเลยให้ไปเด่นที่เจ็ดแทนนะครับ แต่ก็จับคู่ไม่เข้าอยู่ดีครับเนื่องจากว่า เราได้แค่ตัวเด่นแล้วก็จับคู่ไม่เข้าเนื่องจากมันเก้าสองนะครับนะ รอบนี้เด่นที่แปดนะครับจริงๆเด่นที่แปดนะครับตามสูตรของตัวนี้นะครับ แต่ก็ไม่ให้ดูนะครับจะให้ดูตัวนี้ครับ เอาแค่นี้ครับ เนื่องจากสูตรเยอะดูเยอะก็งงนะครับให้ดูแค่สองช่องนี้นะครับ เก้ากับศูนย์ นะครับสี่ตัวเรานะครับเอามาชนสี่ตัวนะครับเก้ากับศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หก ชนศูนย์ ศูนย์มานะครับมาสี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งชนหนึ่งนะครับหนึ่งมาหนึ่ง หนึ่ง ห้ากับหก ห้ากับหกชนห้าตัวเดียวนะครับห้ามาห้า สี่ครับ สามกับสี่ชนสี่ อ่ะสี่มานะครับแปด สี่ เอาเอาเฉพาะตัวชนตัวนี้นะครับนะเราไม่เอาผลผลนี้ออกนะครับตัวนี้ตัวนี้เข้าสองสองงวดเลยนะครับเข้าสองตัวนะฮะสามกับสี่ก็มาสี่ทั้งสี่ทั้งสาม ศูนย์กับหนึ่งก็มาทั้งหนึ่งทั้งศูนย์นะครับแต่เราเอาเฉพาะ ชนสี่ตัวนี้ชนเด่นสี่ตัวเรานะครับ รอบที่สิบสองเนี่ย สิบสองนะครับรอบที่สิบสอง สามกับสี่นะครับชนสี่ สี่มาแปด สี่ รอบที่สิบสี่ สี่กับห้านะครับ อรอบนี้อาจจะหนักใจหน่อยนะครับเพราะว่ามันชนทั้งสองตัวนะครับชนทั้งสี่ทั้งห้า งั้นสี่กับห้า น่าสนใจว่า จะมาตัวไหนนะครับนะ แต่แอดชอบห้านะ นะครับถ้าความรู้สึกนะครับชอบห้า ก็ จับชนเลยครับนะรอบนี้อาจจะ รอบนี้ตัววิ่งเรา นะครับ อาจจะจับคู่กันมานะครับนะ อาจจะมาสองตัวนะครับรอบนี้ว่าจะจับคู่กันไหมนะครับทั้งสี่ตัวเนี่ยนะแต่ที่ว่า รอบนี้น่าจะมาสักสองตัวนะครับ ในสูตรนี้ อ่ารอบนี้ให้เด่นสองนะครับเด่นสองคือเด่นจากสูตรที่ชนกัน ที่นำเสนอให้นะครับสูตรแรกนะครับนะจากสูตรนี้นะครับ เด่นสองเนี่ยจากชนสองมาหกช่องนะครับ ก็เลยให้เด่นที่สองนะครับ ซึ่งสองมันก็มีในสูตรสี่ตัวเราอยู่แล้วนะครับนะสอง แต่ถ้าท่านใดจะลองเสี่ยงดูคือจับชนเลยครับนะ สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง แปดนะครับชนดูเลยครับก็ได้เลขแค่สี่ชุดนะครับ แอดก็เลยจับชนเลยครับ รอบนี้จะลงไปให้เจ็ดตัวนะครับเจ็ดชุดนะครับ ชน เอาสองมาชนครับเนื่องจากบางสูตรอ่าอย่างที่ นี่ครับสูตรนี้ครับ สูตรเลขตัวเดียวนะครับ รอบที่ผ่านมาได้เก้านะครับรอบนี้ได้แปดนะครับแอดก็เลยให้เด่นที่แปด ไปด้วยนะครับเด่นที่แปดไปด้วยแต่สองก็อยู่ในสูตรนี้อยู่แล้วนะครับแอดก็เลยจับชนที่สองนะครับสอง แปด รอบนี้เน้นล่างไปที่สอง แปดตัวเดียวนะครับ เน้นล่าง จับคู่ชุดชุดอื่นนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ หก ห้า สอง เจ็ด ห้า แปด สี่ เจ็ด สี่นะครับ แอดจะเน้นที่ห้าหน่อยนะครับนะ ก็อาจจะไม่ได้สลับ จริงๆของเราเป็นหลักหน่วยนะครับนะถ้าจะถ้าจะ มาชอบตัวนี้ก็ต้องเป็นแปด ห้านะครับนะหก ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้านะครับ เจ็ด สองนะครับ ก็จะเป็นเจ็ด สองนะครับนะ ไม่ใช่สอง เจ็ดเราจะยืนตัวนี้ไว้ที่หลักหน่วยนะครับ อ๋อแปด ห้า ห้า แปดมันก็เป็น ได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับถ้าจับคู่กันมานะครับนะเพราะว่ามัน หลักมันก็อยู่ทั้งสองตัวนะครับ มีทั้งห้ามีทั้งแปดทำสูตรนี้นะครับ ต่อไปก็ฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้มาช้านิดนึงนะครับแล้วก็ จับคู่ก็อย่างที่บอกนะครับไม่เข้านะครับแต่ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ นำเลขสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปจับเลขเด่นนะครับของอาจารย์หลายๆท่านเนี่ย มาจับชนดูนะครับท่านก็อาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับสำหรับแอดก็ ยังไม่ปังนะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งจะจับเข้านะครับ ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับโชคดีมีความสุขครับผมถูกหวยรวยทรัพย์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ